ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 15 พฤษภาคม 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ไทยหลัง 14 พฤษภาคม วันนี้ 14 พฤษภาคมลุ้นกันทั้งวัน เพราะรถติดหนัก ผู้คนแห่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันลานตา แสดงว่าเลือกตั้งครั้งนี้ ประชาชนมีความตื่นตัวสูงมาก สูงกว่าครั้งใดๆในอดีต ก่อนรู้ผลเลือกตั้งก็คาดเดากันไปครับ ฝั่งหนึ่งคิดว่าประชาชนตื่นตัว เพราะอยากเปลี่ยนแปลงประเทศ อีกฝั่งประเมินว่าประชาชนกลัวประเทศเปลี่ยนไปจนรับไม่ได้ แน่นอนครับ ต่างฝ่ายต่างอยากชนะเลือกตั้ง เพราะส่งผลถึงการจัดตั้งรัฐบาล และนำนโยบายที่หาเสียงไว้ไปเป็นนโยบายรัฐบาลในการบริหารราชการแผ่นดินต่อไป ผลเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ ทอดน่องนับแบบค่อยเป็นค่อยไป เกิดปรากฏการณ์แลนด์สไลด์พรรคก้าวไกลได้รับความนิยมจากประชาชนคู่คี่กับพรรคเพื่อไทย ตามติดชนิดหายใจรดต้นคอ แลนด์สไลด์ที่พรรคเพื่อไทยนำมาเป็นยุทธศาสตร์ในการหาเสียงเลือกตั้ง กลับมาทิ่มตัวเองกลายเป็นแลนด์สไลด์ฝั่งก้าวไกล ถ้าถามว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคการเมืองไหนช็อกที่สุดก็เพื่อไทยนี่แหละครับ แต่สองพรรคนี้คือพรรคอันดับ1และ2เมื่อผลเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการออกมาเช่นนี้ก็แสดงว่า หลังรัฐบาลประยุทธ์บริหารประเทศมา8ปี คนไทยส่วนใหญ่ต้องการเปลี่ยนรัฐบาล อยากให้ก้าวไกลหรือไม่ก็เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล สิ่งแรกที่ประชาชนทั้งประเทศต้องยอมรับคือผลการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบต้องยอมรับตามหลักประชาธิปไตย จากนี้ต้องมองไปข้างหน้าคือการจัดตั้งรัฐบาล รัฐบาลใหม่จะมีโฉมหน้าอย่างไร มีหลายสูตรให้เลือก การจับขั้วต้องคำนึงถึงเสียงในรัฐสภา2ขยัก ขยักแรกต้องได้เสียงสสเกินกึ่งหนึ่งคือ 251 คน ขยักที่2ต้องได้เสียงจากสมาชิกรัฐสภาคือสสบวกกับสวเกิน 376 เสียง ตามธรรมเนียมการเมืองไทยพรรคได้อันดับที่1จะได้สิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลก่อน แต่ก็ไม่ได้ห้ามพรรคการเมืองอื่นคุยกัน พรรคอันดับหนึ่งต้องแสดงศักยภาพในการดึงพรรคการเมืองอื่นมาร่วมรัฐบาล ต้องทำให้เสียงสสเกิน 251 ให้ได้ มาถึงตอนนี้สำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง นอกจากได้เสียงสสเกินกึ่งหนึ่ง ยังได้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นคนของขั้วการเมืองนี้ หากผ่านไป1เดือนก็แล้ว2เดือนก็แล้วไม่มีท่าทีว่าจะดึงพรรคการเมืองอื่นเข้าร่วมรัฐบาลได้ ก็เป็นหน้าที่พรรคอันดับ2หรือ3หรือ4จัดตั้งรัฐบาลบ้าง ถึงเวลานี้สูตรจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคร่วมรัฐบาลเดิมจับมือกันตั้งรัฐบาลแทบจะปิดฉากเพราะเสียงสสไม่พอ ยกเว้นจะใช้แผนรัฐบาลเสียงข้างน้อยซึ่งจะทำให้การเมืองมีความเสี่ยงอย่างมาก การเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยต้องเป็นแค่ระยะสั้น ใช้เวลาก่อนแถลงนโยบายในการดูดสสให้กลายเป็นเสียงข้างมากให้ได้ หากทำไม่ได้ก็จบ แต่สูตรนี้จะเดินไปได้ก็ต่อเมื่อก้าวไกลหรือเพื่อไทยยอมเปลี่ยนขั้ว การเปลี่ยนขั้วเพื่อไทยมีโอกาสมากกว่าและมีความเป็นไปได้อยู่ หากสำเร็จก็กึ่งๆรัฐบาลแห่งชาติ สูตรนี้จะเป็นการโดดเดี่ยวปล่อยพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน อีกสูตรที่พูดกันมากและบรรดาสาวกอยากให้เป็นคือก้าวไกลจับมือกับเพื่อไทย มีความเป็นไปได้แค่ไหน สำหรับเพื่อไทยก่อนเลือกตั้งหล่อเลือกได้ขอตั้งรัฐบาลพรรคเดียวไม่เคยออกปากชวนก้าวไกลตั้งรัฐบาลด้วย อีกทั้งยังมีกระแสข่าวดีลลับระหว่างทักษิณชินวัตรกับลุงป้อม ที่เชื่อกันว่าเป็นส่วนหนึ่งในแผนกลับไทย ฉะนั้นยังถือว่ามีความเป็นไปได้สูง การได้พลังประชารัฐร่วมรัฐบาลหมายถึงได้เสียงสวจำนวนหนึ่งไปด้วย ถือเป็นดีลการเมืองที่คุ้มแสนคุ้ม มาถึงประเด็นสำคัญ หากผลเลือกตั้งเป็นทางการก้าวไกลมาเป็นที่หนึ่งโฉมหน้ารัฐบาลเปลี่ยนมีพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีจะเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับจะถูกจับตามองตั้งแต่การเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน รัฐธรรมนูญมาตรา 161 กำหนดรายละเอียดให้ปฏิบัติตามที่ชัดเจน ก่อนเข้ารับหน้าที่ รัฐมนตรีต้องถวายสัตย์ปฏิญาณต่อพระมหากษัตริย์ด้วยถ้อยคำดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ชื่อผู้ปฏิญาณ ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ หลังผ่านด่านนี้ไปได้ ในการแถลงนโยบายมีความสำคัญไม่แพ้กัน นโยบายหลักที่ก้าวไกลนำไปหาเสียงนอกจากลดแลกแจกแถมแล้วยังมีนโยบายที่ถูกจับตามองอย่างมากดังนี้ 1. การร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญสสร.ต้องมาจากการเลือกตั้ง 2. การปฏิรูปกองทัพโดยให้ทหารอยู่ใต้รัฐบาลพลเรือน ยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้การเป็นทหารด้วยความสมัครใจ 3. การกระจายอำนาจจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัด 4. การปราบคอร์รัปชัน และนโยบายที่ถูกจับตามองมากที่สุดคือแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ก้าวไกลจะตอบสนองประชาชนที่ลงคะแนนเลือกมาอย่างไร ปี 2554 พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งถล่มทลาย ได้สสมากถึง 233 ที่นั่ง แต่รัฐบาลยิ่งลักษณ์บริหารประเทศได้เพียง 2 ปีกับอีก 275 วันเท่านั้น เพราะเสนอกฎหมายนิรโทษกรรมหมอเข่ง เพื่อแผ่ไปถึงทักษิณชินวัตร และนั่นคือจุดเริ่มต้นทำให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ถึงจุดจบ ประเด็นแก้มาตรา 112 ที่มีเนื้อหาเท่ากับยกเลิกก็เช่นกัน มีความล่อแหลมมากกว่ากฎหมายนิรโทษกรรมหลายเท่าตัว พิธาจะรับมือไหวหรือไม่ ขณะเดียวกัน หากเพื่อไทยจับมือกับก้าวไกลตั้งรัฐบาล แน่นอนว่าการแก้ไขม.112 จะเป็นเงื่อนไขหลักที่ทั้งสองพรรคต้องคุยกัน หากเพื่อไทยตั้งเงื่อนไขห้ามแก้ม.112 ก้าวไกลจะยอมหรือไม่ ครับ ผลเลือกตั้งยังไม่อาจชี้วัดได้ว่าใครจะตั้งรัฐบาลกับใคร แต่นโยบายที่ล่อแหลมอย่างการแก้ม.112 จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะกำหนดว่าโฉมหน้ารัฐบาลใหม่จะเป็นอย่างไร คงต้องใช้เวลาอีกนานนับเดือน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ